ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วย และเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมเต้ food นะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมากรอกประวัติอาชญากรรมใช่ละนะครับสำหรับคนที่สมัครใหม่นะครับของผมกรอกไปนานแล้วนะครับนะกรอกไปนานแล้วนะครับก็จะมาสอนคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับก็ดูนี่เลยนะครับอย่างแรกนะกดเข้าแอปนะสมมุติทุกคนนะครับสามารถนะครับไปดูคลิปแรกของผมนะครับ ข้างบนนี้นะครับที่ผม สอนนะครับการขอประวัติอาชญากรรมนะครับกรอกข้อมูลแล้วก็ไปรับมานะครับผมนะก็เสีย100 บาทนะครับผมนะก็ไปดูคลิปได้นะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นพอเราได้รับใบมาแล้วนะครับก็จะเป็น ใบแบบนี้เลยครับนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้หลังจากนั้นนะครับให้ทำการถ่ายรูปนะครับ แล้วหลังจากนั้นทำไงต่อมากดที่แอปสำหรับคนที่จะกรอกประวัติอาชญากรรมของ Shopeefood นะ Shopeefood กดตรงที่โปรไฟล์ ช่วยเหลือ แล้วยังไงต่อกดตรงที่หมวดหมู่ เลื่อนมาข้างล่างกดเข้าไป นี่ครับเขาก็จะบอกนะ Shopeefood นะข้อควรรู้เกี่ยวกับการขอใบรับรองประวัติอาชญากรรมก็เตรียมบัตรประชาชนนะครับยื่นสถานที่ที่เราจะไปขอนะครับของจังหวัดของเรานะครับแล้วจากนั้นเสียค่าธรรมเนียม100 บาทอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะตามนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมทำในคลิปตอนผมสอนขอนะครับ ก็โอเคครับหลังจากนั้นทำไงต่อถ้าได้รับใบมาแล้วใช่ไหม ก็ให้กดตรงนี้เลยครับคลิกที่นี่นะครับ คลิกไปครับ แล้วรอสักครู่ นี่ครับทุกคน จะเจอหน้าส่งเอกสารตรวจสอบประวัติอาชญากรรม partner ผู้ส่งอาหาร Shopee Food หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับทำการ ใส่รหัสคนขับได ID ของเราให้ทุกคนกดไปตรงที่ตั้งค่าแล้วมันจะมีข้อมูลประวัติของเราครับก็ ID การขับของเราจะอยู่ตรงนั้นนะครับก็คือหมายเลขนะครับแล้วก็เอามาใส่นะครับผมแล้วหลังนั้นหมายเลขบัตรประชาชนของเรานะ แล้วก็ใส่ชื่อของท่านผู้ชมนะ แล้วก็นามสกุลไม่ต้องใส่คำนำหน้านะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการวิ่ง Shopee Food ที่ใช้สมัครวิ่ง Shopee Food นั่นแหละนะครับแล้วหลังจากนั้นถ่ายสำเนาใบตรวจประวัติอาชญากรรม หน้าแรกนะ โอเคหน้าแรกส่งไป หน้าที่แบบว่า จะเป็นแบบประวัติที่แบบว่าถ้าของคนที่แบบไม่พบประวัติแบบอะไรเนี่ยมันก็จะขึ้นฝั่งขวานะ ก็ถ่ายไป ส่งเพิ่มไฟล์ ของทุกคนยังไงก็ กดเนี่ยมันก็จะมีเรียกดูแล้วก็หลังจากนั้นก็ กดตรงที่รูปภาพแล้วก็มันจะเป็นรูปแรกถ้าทุกคนถ่ายล่าสุดนะแล้วกด แล้วมันก็จะอัปโหลดมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ถัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าให้เรานะครับว่าเสร็จสิ้น หลังจากนั้นก็รอนะครับ รอ ถ้าเราซื้ออุปกรณ์จาก Shopee Food นะครับ ครบส่งบัตรประวัติอาชญากรรมครบ แต่ละพื้นที่นะครับ ก็จะขึ้นค่ารอบให้เรานะ ระดับไรเดอร์ให้เรา นั่นแหละครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ ก็ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าใคร จะพิมพ์คอมเมนต์อะไรก็ถามมาได้นะครับผม ก็ถ้ามีอะไร ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับ ผมเคยส่งไปแล้วนะครับ ส่งไปแล้วนานแล้วนะครับผม ก็นั่นแหละนะครับ ผมก็มากดตรงตามที่ผม บอกท่านผู้ชมเลยนะครับนะ ก็ไปขอมาแล้ว แล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็กดส่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เจอใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะครับ